เครื่องดีเซล สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สัญลักษณ์ Toyota สัญลักษณ์ GR Sport เป็นแม็กเลนโซบอกเลยว่าเป็นของแท้ตรงรุ่น คันนี้นะครับดูเผินๆนะครับคิดว่าตัวล้านห้าใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับและนี่ก็คือ Hilux Revo Prerunner สองจุดสี่ เอ็น ที ครับตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองและสีขาวนะครับก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองคันนี้เชื่อไหมครับว่ากำเงินมาเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทมีทอแถมผ่อนตกเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองอันดับแรกนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของกระจังหน้า GR Sport นะครับซึ่งประกอบด้วยกันสองชิ้นจะมีกันชนล่างกับกระจังหน้าตัวนี้นะครับประกอบเข้ากันทำให้ดูเต็มและดูใหญ่มากขึ้นนะครับโดดเด่นด้วยในเรื่องของสัญลักษณ์ Toyota และสัญลักษณ์ GR Sport ตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับจะเป็นเขี้ยวดำเงานะครับออกความสปอร์ตหรูหราตัดกับสีขาวอย่างลงตัวนั่นเองครับในเรื่องของช่องลมด้านข้างก็จะมีในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ aerodynamic นั่นเองนะครับจะทำให้รถทรงตัวดีขึ้นนะครับซึ่งลมจะไหลผ่านด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะครับซุ้มล้อข้างนะครับซึ่งซุ้มล้อธรรมดาเนี่ยจะไม่ได้โป่งใหญ่ขนาดนี้นะครับซึ่งต้องเปลี่ยนให้ซุ้มล้อเพื่อรับกับคิ้วล้อนั่นเองออกมาค่อนข้างสมบูรณ์แบบแม็กที่เราให้เนี่ยเป็นแม็กเลนโซแล้วก็รัดด้วยยางเลนโซอีกทีหนึ่งครับเรียกได้ว่าใช้แต่ของคุณภาพทั้งนั้นนะครับไซส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองนะครับบอกเลยว่าในเรื่องของความสมมาตรและตรงรุ่นนะครับในเรื่องของซุ้มล้อพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะกระแทกไม่ต้องห่วงเลยนะครับในเรื่องของสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับปกติจะไม่ได้สีนี้นะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่เนาะจะเป็นในเรื่องของ Hilux Revo สีดำเงาตัดกับตัวสีขาวหล่อๆไปเลยนะครับและมาดูทางด้านท้ายกันนะครับทางด้านท้ายนะครับก็จะมีในเรื่องของ Hilux Revo สีดำเงานะครับแล้วก็ Revo นะครับเดี๋ยวของผมเนี่ยเหลือติดในเรื่องของสัญลักษณ์ GR Sport นะครับข้างหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะนี่จะเป็นมือจับดำเงาเนาะในเรื่องของกันชนท้ายตรงนี้นะครับหากลูกค้าไม่อยากได้ของเดิมนะครับอยากได้เป็นลักษณะรูปแบบไหนเหมาะกับการใช้งานแบบไหนคุยกันหลังบ้านได้แล้วก็มาดูในเรื่องของภายในนะครับอย่างที่กล่าวไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเกียร์ออโต้นะครับตัวเกียร์นะครับก็จะใช้งานง่ายนะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับรถติดเหยียบเบรกแช่ไว้ได้เลยนะครับก็เป็นในเรื่องของรถใหญ่ที่ใช้งานค่อนข้างสะดวกจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็มีในเรื่องของจอแบบนี้เลยโดยภายในก็จะทำมารับกันประมาณนี้นะครับในเรื่องของคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องดีเซล สองจุดสี่ นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับไม่ต้องห่วงว่าขึ้นเขาหรือไปไหนในเรื่องของพละกำลังเขาเหลือๆอยู่แล้วนะครับแถมยังได้หน้าหล่อๆแบบนี้ไปในงบไม่เกินนี้ด้วยนะครับกำเงินมาเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนไม่เกินเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทก็อย่างที่แจ้งไปนะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับในเรื่องของราคาเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของสีขาวแบบนี้นะครับจะลดลงมา เจ็ดพัน ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับบอกได้เลยว่าพละกำลังกับรูปหล่อๆแบบนี้นะครับคุ้มไม่ต้องออกไปถึงตัวล้านห้าใช้งบเพียงเท่านี้ ก็ยังมีในเรื่องของการรับประกัน ตรงไหนที่ยังสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม ก็ทักเข้ามาอย่างเพจทองรวยสีมาได้ ทีมเซลล์ของเราเนี่ยพร้อมตอบทุกข้อสงสัยสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะและสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ